สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ปอยกำลังแพ็คของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆพอดีค่ะ คลิปนี้ปอยก็เลยจะมาแชร์ไอเดียวิธีการแพ็คของขวัญในแบบของปอยให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ แพ็คออกมาแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเป็นกระดาษสีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซองพลาสติกใสนะคะ ริบบิ้นสีที่ชอบค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นที่เจาะรูนะคะ สำหรับวิธีแพ็คก็ง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็เอากระดาษสีๆใส่เข้าไปในซองพลาสติกใสนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาตัวของขวัญใส่เข้าไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเรซิน shaker ที่ปอยทำนะคะ ค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ จากนั้นก็พับ ตัวพลาสติกลงมาให้เท่ากับตัวกระดาษนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ใช้ที่เจาะรูเจาะนะคะ เจาะเป็น2รูค่ะ นี่ค่ะ ให้ห่างกันเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ เจาะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาวที่ต้องการค่ะ นี่ค่ะ กะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ร้อยริบบิ้นขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นก็ผูกโบนะคะ นี่ค่ะ ผูกเป็นโบแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แถมยังดูน่ารักดีด้วยนะคะ แค่นี้เราก็เอาของขวัญให้เพื่อนได้แล้วค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ